พลังเนตรของซาราดะอาจคล้ายคลึงกับพลังของชิซุยชั่วพริบตาเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับพลังเนตรใหม่ของซาราดะนะครับที่เราเนี่ยเคยทำไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมเกี่ยวกับคนที่จะมาสอนให้ซาราดะรู้ถึงพื้นฐานนะครับว่าเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาเนี่ยควรจะใช้ยังไงและควรระมัดระวังยังไงก็เป็นคากาชิไปนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับว่าพลังที่เขาจะได้รับเนี่ยคืออะไรนะครับแต่ก่อนที่จะไปรู้ถึงพลังนั้นโดยความคิดผมนะต้องบอกก่อนก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าต้องบอกก่อนว่าเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาเนี่ยก็มักจะมีแรงบันดาลใจใช่ไหมมาจากเทพของญี่ปุ่นนะครับผมหรือว่าศาสนาชินโตอะไรแบบนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นซูซานุโอนะครับผมก็แน่นอนว่ามีอยู่จริงนะครับผมเป็นเทพของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อามาเทระสึนะครับหรือว่าเทวีสุริยานี่ก็มีอยู่จริงเช่นเดียวกันหรืออาจจะเป็นอ่างจันทรานะครับผมที่ได้รับแรงบันดาลใจก็คือเทพสึคุโยมินั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าอามาเทระสึนะครับหรือว่าเทวีสุริยากับสึคุโยมิรวมไปถึงซูซานุโอเนี่ยก็จะเป็นพี่น้องกันใช่ไหมแล้วก็อิซานางิอิซานามิเนี่ยก็จะเป็นทางด้านบิดามารดานะครับผมหรือว่าเป็นพ่อแม่อะไรแบบนี้นะครับก็จะเห็นว่าทางด้านอุจิวะหรือว่าเนตรวงแหวนเนี่ยก็จะมีการเกี่ยวข้องกับเทพใช่ไหมพลังของชิซุยนะครับผมที่อ่านว่าโคโตอามัสึกามินะครับก็มีแรงบันดาลใจเหมือนกันนะครับซึ่งมันจะเป็นชื่อเรียกของกลุ่มเทพนะครับจากศาสนาชินโตนะครับผมห้าองค์ที่ปรากฏตัวขึ้นมาจากจุดเริ่มต้นของจักรวาลนะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับเทพเช่นกันใช่ไหมส่วนคามุยเองนะครับก็เกี่ยวกับเทพด้วยนะครับเพราะว่าคามุยเองเนี่ยดูเหมือนว่าเป็นคำที่เรียกสิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์นะครับในตำนานอย่างชาวไอนุเนี่ยแม้ว่าในปัจจุบันแทบจะไม่ได้เขียนแล้วนะครับด้วยคันจิเลยก็ตามในบทบาททั่วไปของญี่ปุ่นนะครับคามุยหรือว่าคามุอินะครับหมายถึงพลังและความยิ่งใหญ่ของเทพเจ้าโดยเฉพาะศาสนาชินโตนะครับผมที่เขาใช้คำว่าคามินั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะเห็นแล้วใช่ไหมว่าพลังของพวกอุจิวะเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเกี่ยวกับเทพนะครับซึ่งซาราดะเองเนี่ยผมก็เลยมองว่าไม่น่าจะพ้นเกี่ยวกับเทพเช่นเดียวกันซึ่งก็เลยให้เป็นของเทพองค์นี้นะครับนั่นก็คืออาเมโนะอุซุเมะนะครับหรือว่าชื่อเต็มๆก็คืออาเมโนะอุซุเมะโนมิโกโตะนั่นเองนะครับผมซึ่งเทพองค์นี้เนี่ยจะเป็นเทพแห่งรุ่งอรุณนะครับก็จะมีเรื่องเล่าในตำนานนะครับเกี่ยวกับอามาเทระสึตรงที่ว่าอามาเทระสึหนีตัวของซูซานุโอเข้าไปในถ้ำนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าโลกของสวรรค์หรือว่าเทพเนี่ยวุ่นวายมากเลยเพราะว่าอามาเทระสึหายไปก็จะเป็นความมืดใช่ไหมต่อจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าตัวของอุซูเมะนะครับจะเรียกสั้นๆแบบนี้ก็แล้วกันนะครับก็เป็นคนไปตามนะครับโดยเอากระจกไปวางไว้แล้วก็เต้นนะครับก็ทำให้อามาเทระสึเนี่ยแอบออกมาดูนะครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ได้เห็นรูปร่างของตัวเองในกระจกนะครับและดูเหมือนว่าจะเป็นการ ล่อออกมานะครับเพื่อจับตัวอามาเทระสึออกมาจากถ้ำนะครับและหลังจากนั้นก็ฉุดขึ้นไปบนสวรรค์เหมือนเดิมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าตกหล่นยังไงต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเล่าแบบว่าไม่ได้ละเอียดมากนะครับเอาแค่แบบว่าคร่าวๆก็พอนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เน้นถึงตำนานจริงอยู่แล้วนะครับเราทำในเนื้อเรื่องของการ์ตูนเนาะซึ่งผมก็เลยมองว่าตัวของซาราดะเนี่ยน่าจะได้รับแรงบันดาลใจนะครับผมมาจากเทพองค์นี้อย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากลายของเนตรวงแหวนเนี่ยก็ดูเหมือนรุ่งอรุณเหมือนกันใช่ไหมดูเหมือนพระอาทิตย์เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำให้ตัวของซาราดะเองเนี่ยน่าจะมีพลังในการชักจูงนะครับผมซึ่งมันก็จะไปตรงกับซาราดะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยอธิบายแล้วกันนะครับเดี๋ยวเคลียร์ประเด็นที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันคล้ายกับของชิซุยยังไงก็ต้องบอกว่าชิซุยเนี่ยมีพลังที่สามารถเข้าไปแทรกแซงนะครับผมความคิดของบุคคลใดๆก็ได้ที่เขาเนี่ยใช้คาถานะครับผมในแง่มุมของเขาเองซึ่งเอายกตัวอย่างเหมือนซาสึเกะก็แล้วกันอ่ะซาสึเกะคิดที่จะทำลายโคโนฮะใช่ไหมก็ถ้าใช้เทพต่างสวรรค์ของชิซุยนะครับมันก็จะสามารถแทรกแซงซาสึเกะได้โดยที่ซาสึเกะไม่รู้ตัวเลยนะแล้วอยู่ๆเนี่ยความคิดของซาสึเกะเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับผมโดยแบบว่าอัตโนมัติเลยว่าเฮ้ยเราเนี่ยจะปกป้องโคโนฮะดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นในรูปแบบนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอการใช้เทพต่างสวรรค์เนี่ยก็ยังไม่เคยถูกใช้แบบว่ายิ่งใหญ่อะไรมากนะครับก็คืออาจจะถูกใช้ในแบบว่าเหตุการณ์เล็กๆนะครับอย่างเช่นดันโซใช้กับตัวของมิฟูเนะนะครับที่ตอนงานประชุมห้าคาเงะที่แคว้นเหล็กนะครับผมหรือว่าเทสึโนะคุนินะครับผมซึ่งณตอนนั้นเนี่ยคือดันโซมันก็เหลี่ยมนิดนึงนะครับมันกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบว่าผู้นำของพวกพันธมิตรนินจานะครับก็เลยใช้เทคนิคนี้นะครับกับตัวของมิฟูเนะเข้านะครับให้มิฟูเนะเนี่ยเลือกมันนะครับให้เป็นหัวหน้านั่นเองนะครับแล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งเลยก็คือของอิทาจิใช่ไหมที่เขาเนี่ยตั้งไว้นะครับว่าเนตรของชิซุยเนี่ยจะปรากฏออกมาจากตัวของนารุโตะนะครับก็ต่อเมื่อตอบสนองกับเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาของอิทาจิเพราะว่าอิทาจิเนี่ยเชื่อมั่นเลยว่าเดี๋ยวซาสึเกะเนี่ยก็ต้องเอาเนตรเขาเนี่ยมาปลูกใส่ดวงตาของตัวเองนะครับก็เลยตั้งไว้เผื่อถ้าซาสึเกะสู้กับนารุโตะนะครับและเนตรของอิทาจิปรากฏมาเนี่ยตัวของอีกาเนี่ยก็จะปรากฏมาแล้วก็ใช้คาถาลวงตานะครับสุดแกร่งของชิซุยคือเทพต่างสวรรค์กับซาสึเกะนะครับแต่อิทาจิเนี่ยใช้กับตัวเองซะก่อนนะครับเพราะว่าทำให้ตัวของอิทาจิเนี่ยหลุดออกจากการควบคุมของคาบุโตะนะครับโดยวิชาสัมภเวสีคืนชีพนะครับโดยตั้งโปรแกรมว่าให้ปกป้องโคโนฮะซึ่งนี่ก็จะเป็นสองเหตุการณ์ที่ถูกใช้เทคนิคนี้ออกมานะครับเราก็จะเห็นแล้วว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ในเหตุการณ์ใหญ่ๆอะไรมากมายนะครับแต่มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่า เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาของชิซุยรวมถึงคาถาเทพต่างสวรรค์นะครับที่ถูกมองว่าเป็นคาถาลวงตาที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยคือมันแข็งแกร่งจริงนะครับต่อต้านไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเพราะว่ากว่าตัวของมิฟูเนะจะรู้ตัวนะครับตัวของ อาร์ โอ เนี่ยก็มาบอกนะครับผมถึงได้รู้ว่าอ๋อตัวเองเนี่ยโดนคาถาอยู่นะครับอะไรแบบนี้เลยนะครับผมมันก็เลยค่อนข้างที่จะพิเศษมากแต่ของซาราดะที่ผมมองว่าคล้ายคลึงเนี่ยมันจะไม่ได้พิเศษเหมือนกับตัวของชิซุยนะครับที่ชิซุยเนี่ยสามารถแทรกแซงความคิดใช่ไหมเพื่อที่จะทำให้ตัวของบุคคลนั้นเนี่ยเปลี่ยนความคิดนะครับผมให้ไปเป็นในแบบที่ตัวเองต้องการนะครับเหมือนที่ชิซุยเนี่ยกำลังที่จะเปลี่ยนความคิดนะครับของพ่อซาสึเกะที่แบบว่าอยากจะกบฏใช่ไหมให้กลายเป็นว่าไม่กบฏนะครับผมหรือว่าให้มาเป็นการพูดคุยกันอะไรแบบนี้นะครับผมคือมันสามารถเปลี่ยนความคิดได้เลยนะครับแต่ของซาราดะเนี่ยผมมองว่ามันแค่เป็นการชักใยนะครับผมชักใยในที่นี้หรือว่าชักจูงในที่นี้เนี่ยก็อาจจะหมายถึงว่าอย่างที่เราได้เห็นในมังงะนะครับซาราดะเนี่ยพยายามที่จะบอกซาสึเกะใช่ไหมว่าโบรูโตะเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดนะครับผมก็คือตัวของซาสึเกะเนี่ยมีความที่ไม่เชื่อครึ่งหนึ่งแล้วก็เชื่อครึ่งหนึ่งนะครับผมมันจะเป็นในมุมนี้มากกว่าแต่ถ้าเป็นของชิซุยเนี่ยป่านนี้ซาสึเกะเนี่ยคงเชื่อไปแล้วว่าโบรูโตะเนี่ยไม่ใช่เป็นคนร้ายที่ทำร้ายนารูโตะแล้วก็ฮินาตะนะครับผมอันนี้เนี่ยเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าของซาราดะเนี่ยคือการชักจูงว่าเออมันไม่ใช่แบบนี้นะให้ลองพิสูจน์อะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าของชิซุยเนี่ยคือบอกว่าเฮ้ยโบรูโตะไม่ใช่คือความคิดของซาสึเกะเนี่ยก็จะเปลี่ยนเลยว่าโบรูโตะเนี่ยไม่ใช่ตามที่ชิซุยบอกนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าของชิซุยเนี่ยสามารถใช้ได้กับบุคคลคนเดียวนะครับผมก็คือถ้าชิซุยจะใช้กับใครหรือว่าจะใช้กับกลุ่มศัตรูกลุ่มไหนเนี่ยควรจะต้องใช้กับหัวหน้าใช่ไหมเพราะว่าถ้าหัวหน้าเปลี่ยนความคิดเนี่ยลูกน้องก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับแต่ของซาราดะที่ผมมองว่าคล้ายคลึงเนี่ยก็คือคล้ายตรงที่ว่าสามารถชักใยความคิดได้แต่ไม่ได้ควบคุมความคิดเหมือนของชิซุยนะครับมันก็อาจจะแค่คล้ายแต่ไม่ได้เหมือนแต่ของซาราดะผมมองว่าน่าจะใช้ได้หลายคนในรูปแบบที่คล้ายๆกันนะครับอ่ะอย่างถ้าณตอนนี้เนี่ยซาราดะเบิกเนตรแล้วใช่ไหมแล้วก็ไปใช้กับมิซึกิซึ่งอาจจะชักจูงมิซึกิได้ว่าเฮ้ยลองคิดดูนะว่าถ้าเป็นโบรูโตะจริงเนี่ยทำไมตัวของคาวากิเนี่ยถึงไม่สามารถใช้กระสุนวงจักรได้นะถ้าคาวากิเป็นลูกของนารูโตะจริงๆแล้วทำไมคาวากิถึงไม่มีผมสีเหลืองเหมือนท่านรุ่นที่เจ็ดอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะสามารถชักความคิดได้แล้วว่าเออทำไมวะทำไมคาวากิถึงแตกต่างกับนารูโตะแบบนั้นทั้งๆที่เป็นพ่อลูกกันนะครับผมก็อาจจะชักจูงในรูปแบบนี้นะครับและก็คิดว่าน่าจะใช้ได้กับหลายๆคนนะครับมันก็จะตรงกับสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับที่หลายคนเนี่ยถูกเปลี่ยนความคิดนะครับว่าโบรูโตะเนี่ยเป็นคาวากิและคาวากิเนี่ยเป็นโบรูโตะนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะช่วยเหลือตัวของโบรูโตะได้เลยนะครับผมซึ่งถ้ามันเป็นอย่างที่เราคิดนะครับพลังของซาราดะเนี่ยก็จะน่ากลัวมากเพราะว่าคนที่โดนคาถาเนี่ยแทบไม่รู้ตัวเลยนะครับหรือไม่รู้เลยก็ได้นะเพราะว่าซาสึเกะหลังจากที่ได้เห็นและซาราดะพูดออกไปแบบนั้นแล้วซาสึเกะก็ พุ่งเข้าไปรับตัวของโบรูโตะหนีไปเลยใช่ไหมซึ่งมันก็จะเหมือนกับชิซุยเลยที่ทำให้เป้าหมายเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยโดนคาถาลวงตานะครับผมแต่ของชิซุยเนี่ยก็คือให้มันขึ้นหิ้งอยู่แล้วแหละว่าของมันเนี่ยแข็งแกร่งนะครับแต่ของซาราดะเนี่ยน่าจะลองจากนั้นนะครับผมซึ่งก็จะเป็นในหมวดหมู่คาถาลวงตาเหมือนกันนั่นเองนะครับผมแต่ผมเนี่ยไม่แน่ใจว่าเนตรของซาราดะเนี่ยจะเหมือนกับชิซุยหรือเปล่าตรงที่ว่าทั้งสองข้างเนี่ยมีความสามารถแบบเดียวกันเลยหรืออาจจะแบบว่าแบ่งก็ได้นะแบบว่าข้างขวาใกล้ข้างซ้ายไกลเหมือนกับคามุยของโอบิโตะแล้วก็คาคาชิที่แบ่งนะครับผมแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เสียดายมากนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยอยากจะให้ของซาราดะข้างซ้ายเป็นคาถาลวงตาแบบนี้นี่แหละที่แบบสามารถชักจูงนะครับความคิดของคนอื่นได้แล้วก็ข้างซ้ายเนี่ยให้เป็นเทวีสุริยาก็ได้นะครับแบบปล่อยออกมาจะได้คุมโทนให้เหมือนกับตอนซาสึเกะนะครับซาสึเกะเนี่ยก็ได้รับความสามารถเทวีสุริยาเหมือนกับอิทาจิใช่ไหมแล้วก็ดูเหมือนอีกข้างหนึ่งเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับนี่ก็คือพลังเนตรทั้งหมดของซาราดะนะครับที่ผมพอจะมาพูดคุยเล่นกับพี่ๆเพื่อนน้องๆได้นะครับแน่นอนว่าซูซานุโอเนี่ยมีอยู่แล้วเพราะว่าเบิกเนตรได้สองข้างใช่ไหมน่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมก็แค่มารอดูกันว่ามันจะเป็นสีอะไรเท่านั้นเองสำหรับตัวของซาราดะนะครับผมแต่ก็มีอยู่แล้วแหละโดยส่วนตัวเชื่อมั่นว่าอย่างนั้นนะครับและเพื่อนๆคิดว่าพลังเนตรของซาราดะจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยถ้าชอบนะครับผมแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปเว้ย